ชายครู นี่น้องมายืนบนไอ้แผ่นนี้เพื่อตัดน้องออกจากดิน น้องจะได้ประจุจะได้ไม่ไหลผ่านตัวน้อง ทีนี้ หัวดินอยู่ไหน หัวดินยังต่อบนดินไหมโอเคหัวดินยังต่อบนดิน ทีนี้น้อง เอามือสองมือแปะบนนี้ไว้ เข้ามาใกล้ก็ได้ขยับมาใกล้อีกตั้งไอ้นั้นไอ้แผ่นนั้นด้วย เอาสายไฟออกมา โอเคตั้งสองมือแปะแบบนี้เลย เอาตั้งสองมือแปะแบบนี้เลย เห็นไหมแหละ เห็นไหมแหละมันจะไม่ช็อตน้องอย่าเอามือออกนะถ้ามือออกมาอาจจะช็อตแต่ช็อตไม่เจ็บ ตอนนี้เปิดเครื่องเสร็จแล้ว ที่มาดูกันว่า เท้าต่อลงดินไหมเท้าไม่ได้ต่อลงดินคิดว่าผมจะชี้หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวดูนี่ดูนี่ อ่าก้มมาก้มมาก้มมาหน่อยก้มมาหน่อยก้มมาหน่อย อ่าดู นี่ก็ดูที่ผมเป็น ไม่ต้องหาตากล้องเอาไม่เห็น แม่งอยู่เฉย ตอนนี้ผมผมน้องผม ตอนนี้ผมของน้องชายผมดูดนิ้วมือผมแล้วนะครับจะโยกตามนิ้วมือผมแต่ในแต่ว่าในกล้องไม่เห็นต้องหาตากล้องดีๆมาต้องหาตากล้อง มาพ่อล่อมือผมน้องดู เอานิ้ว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 ล่อเลย เริ่มโยกตามแล้วเรา พ่อลองผมเส้นเล็กๆดูนะที่มันไม่ได้เป็นก้อนนะ นี่ก็นี่ นี่ก็นี่แต่ตามมันนิ้วมือแล้ว แค่พ่อเล็งเส้นนั้นเลยเห็นไหมเส้นนั้น ได้ได้ได้ใกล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 ้ โยกดูโยกดูให้ไหม มันดูดแล้วมันดูดแล้ว ลองดูลองดูเส้นผมดูดแล้ว ทีนี้นี่นี่ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ทีนี้น้องเอามือข้างหนึ่งมา หยิบตะปูนี่หยิบตะปูขึ้นมา มันไม่ช็อต หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา แล้วก็จับตะปูไว้ จับตะปูตรงนี้เป็นตะปูอะจับเอาด้านแหลมชี้ออก ด้านแหลมยื่นมาจับไว้เลยได้จับไว้เลยแล้วมา เอามือเท่าอันนี้ มาพูดกัน เดี๋ยวจะลองดู
ลองลองกับพี่ก็ได้
พ่อลองอ่ะถ้าถือกล้อง ถ้าถือกล้องพ่อลองอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งก่อนนะเพิ่งก่อน
น้องจับไปโดนตะปูอ่ะ
โอเคมีไหมอ่ะ ไม่มี อ่าแล้วไฟช็อตเลยไหมเมื่อกี้ไฟช็อตแล้วเมื่อกี้กด spark แล้วเมื่อกี้กด spark แล้วครับ อ๋อไกลก่อนไกลก่อน พ่อเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมมัน spark ไหม มันเป็น spark เหรอ
ก็เอง
อ่าอีกทีทีที ป้า น้องถือยื่นออกมาหน่อยจับที่ปลายล่างตะปูเลย
จับแน่นๆ
จับที่ปลายล่างตะปู นั่นแหละ
จับให้แน่นๆเนาะ
อย่าเพิ่งใกล้ก่อนเพิ่งใกล้ก่อนเอา อ่าแล้ว spark spark แล้วเมื่อกี้ เอาก่อนเอาก่อนพ่อเอาก่อน น้องเห็นไหมอ่ะ น้องเห็น spark แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยดูเลยค่อยดูในคลิปเดี๋ยวอีกทีเดียวอีกทีเดียวเมื่อกี้พ่อรีบเข้าใกล้เกิน อ่าน้องเก็บประจุก่อนเก็บประจุก่อนระหว่างนี้ลองดู เอาผมมาหน่อยผมข้างหน้ามาหน่อย อย่าให้โดนมือพี่เลยเดี๋ยวมันถ่ายอยู่นี่อยู่นี่ ปวดทำไงนี่ ไม่ไม่ไม่จะไอ อยู่นี่นี่อะไรดูแล้วดูแล้ว อ่าผมบางคนดูแล้ว โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ไฟช็อตน้องไหม เมื่อกี้ไฟช็อตครูนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องสับสองประตูก่อนก็ยืนหน่อย น้องเอานิ้วมือสองนิ้วจับนิ้วจับนิ้วอะไรอะไร
จับไว้แน่น
เดี๋ยวเพิ่งเข้าก่อนเพิ่งเข้าก่อนครับตั้งกล้องให้ดีก่อน อ่า ก็ เปิดเข้าใกล้นะ อ่า spark ชัดเจนเมื่อกี้ชัดเจน น่าจะไม่มีอะไรมันถ่ายหมดแล้ว โอเคเคลียร์
ๆช็อตแล้ว